วัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่เคยมีอาการปวดที่คอบ่าแล้วก็ไหล่อยู่เป็นประจำและถ้าคุณอยากหายไปตลอดคลิปนี้ Massage Expert มีประสบการณ์จริงมาแชร์กันและจะพาทำแค่ท่าเดียวเท่านั้น ไปดูกันเลยค่ะและท่าที่ว่านั้นนะคะก็คือการนอนโดยที่ไม่ใช้หมอนนะคะก็คือการนอนโดยปราศจากหมอนนั่นเองตัวพี่เองนะคะทำมาแล้วสี่ปีครึ่งเกือบห้าปีก็ตีเป็นห้าปีนะคะก็คือจากนั้นพี่ทำมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วอาการดังกล่าวก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จากนั้นมาก็ไม่ปวดอีกเลย เช่นอาการคอตกหมอนก็หายไปบ๊ายบายนะคะ แล้วก็ อาการปวดที่ว่า อาจจะเส้นเอ็นพลิกอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีนะคะนอกจากว่าอาการปวดปกติปวดเมื่อยธรรมดานะคะก็จะมีบ้างยังไงถ้าใครสนใจอยากเอาไปลองทำดูนะคะก็ยินดีเลยค่ะและถ้าได้ผลยังไงนั้นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยแล้วก็เออมีประโยชน์อีกข้อนึงค่ะงั้นก็คือมันช่วยให้หลังเราตรงด้วยค่ะบุคลิกจะดีขึ้นเพราะว่าการนอนโดยไม่ใช้หมอนเนาะนึกถึงหลักความเป็นจริงหลังเรามันจะตรงราบราบไปกับพื้นหรือว่ากับที่นอนเลยใช่ไหมคะแต่ในทางตรงกันข้ามเวลาใช้หมอนเนี่ย หัวหรือว่าศีรษะของเรามันก็จะสูงกว่าตัวหลังใช่ไหมแล้วทีนี้น้ำหนักพอพอหัวหรือศีรษะสูงกว่าหลังปุ๊บ น้ำหนักมันก็จะไปจมหรือว่ามันก็จะมาลงอยู่ที่หลังจะทำให้เราปวดหลังทำให้หลังเราค่อมหรือว่าหลังโก่งด้วยค่ะ สำหรับพี่นะมันก็จะช่วยให้บุคลิกดีขึ้นอย่างที่บอกนะคะแล้วก็พี่ก็ได้แนะนำบอกลูกค้าด้วยอันนี้เป็นทิปด้วยนะคะก็คนรอบข้าง ลองทำดูแล้วเขาก็อาการดีขึ้นแล้วมันก็เป็น feedback ในการที่เราทำงานด้วยนะคะอย่างเช่นพี่บอกลูกค้าแล้วลูกค้าเขาก็ลองเอาไปทำดู พอเขาทำดูเขารู้สึกดีขึ้น โดยรวมแล้วเขาก็มาบอกนะคะว่าเขาดีขึ้นจริงๆมันก็เหมือนกับว่าทำให้เรามีเครดิตมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราให้โดยที่ไม่ได้ต้องการผลประโยชน์แต่มันกลับเป็นผลประโยชน์อีกต่อหนึ่งแล้วมันก็ได้ผลกับตัวเขานะคะค่ะโอเคยังไงก็ลองเอาไปทำดูไม่เสียหายท้ายนี้นะคะพี่ก็ขออวยพรให้ทุกคนจงแคล้วคลาดปลอดภัยทำอะไรก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆสำเร็จไปหมดทุกอย่างยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ